พี่เพิร์ธถ่ายโพลารอยด์ท่าหูแมวหน่อยได้ไหม
หูแมวคืออะไรอะทำไง แบบนี้เหรอ
ทำยังไงอย่างนั้นหรอ
หูแมวอ๋อหูแมวแบบนี้
หูแมวนะคะ
ได้สิครับ
ได้สิคะถ้าใครที่กดดีๆอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นโพลารอยด์นะคะอ๋อหูแมวคือเอา2นิ้วคว่ำ
ได้สิครับ สองนิ้วคว่ำ
งี้หรองี้ต้องมีคนถ่ายให้เพิร์ธสิ
นี่เหรอเฮ้ย
อย่างนี้หรอ
คืออะไรอะ
อย่างนี้เปล่าอย่างนี้เปล่า
อ๋อสามเหลี่ยมมาใช่ใช่เออดูดิ
มันเหมือน
โง่ เอาเนี่ยฮะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เพิร์ธทำเนี่ยเหมือนแมวแต่ว่าถ้าที่ฉันทำเนี่ยเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะคะเก่งมากเลยในระยะเวลาเพียงไม่ถึง20นาทีเพิร์ธเล่นมุกซึมได้แล้วไม่ต้องถ่ายฉัน
ครับ ครับพี่ อ๋อโทษครับพี่
เพิร์ธ
ห้าม
พฤติกรรมเราเริ่มเอาใหญ่แล้วนะคะ
โถ
ไทยได้มีโชคดีมากนะ
ทำไมอ่ะ
ก็แบบอันแรกแล้วแบบอยู่ในงบด้วย
อ่า ในมือผมด้วย
อยู่ในมือเธอด้วย
นี่ฮะ ทำไมไม่มีอะไรเลย
ยัง
ยัง
รอก่อนรอก่อนนะลูกนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปก็คือผู้โชคดีนะคะแต่ว่าใครที่ไม่ได้รับไปก็อย่างที่บอกเริ่มทำบุญตั้งแต่วันนี้มูลนิธิ The Voice นะคะน้องหมาน้องแมวที่หิวโหยผลบุญจะส่งผลให้เราได้รับโพลารอยด์ในไลฟ์หน้านะคะ ทำได้อย่างนี้ทำได้อย่างนี้แล้วมันเดี๋ยวมีคนสาธุอ่ะเธอของเธอมีคนสาธุนะคะ กดตอน41จะได้ไหมคะ